สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ของชาวลัคนาเมษนะคะ มาเรามาเช็คกันเลยนะคะ วันนี้ไฟมันออกจะมืดๆนิดนึงนะคะ เปลี่ยน feel ไปอีกแบบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะธันวาคมเนี่ยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารนะคะในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ยนะคะ ดาวอังคารจะยังคงสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ แต่พอดีอันนี้ไม่ได้แสดงไว้นะ ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดังนั้นในช่วงสัปดาห์แรกก็ยังคงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ หรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆเอาไว้หน่อยนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลนะ แต่ก็อาจจะเป็นการเดินทางชนิดที่ไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่นักนะคะ เป็นไปได้ช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ก็อาจจะไปทำบุญบริจาคโลงศพบริจาคโลหิตนะคะ หรือว่าหามดหาหมอฉีดยานะคะ ให้มันพอมีน้ำแดงออกบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงของคุณไปด้วยในตัวนะคะ แต่พอช่วงหลังวันที่เจ็ดธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารจะยกเข้าสู่ราศีธนูภพมรณะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าชาวลัคนาเมษนะคะ คุณจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า ความมั่นคงนะคะ หรือว่าเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ ก็จะมีก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่วันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงปีใหม่เลยนะคะ ชาวลัคนาเมษก็อาจจะมีแผนเรื่องของการลางานนะคะ หรือว่าเรื่องของการใช้วันหยุดนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไกลนะคะ ฉลองปีใหม่ตั้งแต่ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ บางคนอาจจะยังไม่ได้ไปต่างประเทศหรอกนะคะ แต่ว่าก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่นะคะ มีเรื่องของการเดินทางเดี๋ยวก็ไปนู่นมานี่นะคะ ของคุณแทบจะตลอดทั้งเดือนอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ทีนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ มันมีการขยับขยาย การขยับขยายอ่ะขออภัย การขยับปรับเปลี่ยนนะคะ ของดาวใหญ่ๆอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ดาวบางดวงเดินหน้ามาตลอดนะคะ ก็เริ่มมีการถอยหลังนะคะ บางดวงเดินถอยหลังมาตลอดก็เริ่มมีการเดินหน้านะคะ สลับไปมาแบบนี้นะคะ ซึ่งดาวที่สำคัญกับดวงคุณนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของดาวเสาร์นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นเขาเป็นดาวการงานเดิมของคุณนะคะนะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวพอสักประมาณประมาณเออประมาณวันที่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ จากเดิมนะคะที่ดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังมาอยู่ได้หลายเดือนนะคะ จะเริ่มมีการขยับเดินหน้านะคะ ขยับเดินหน้าเดินอย่างเป็นปกตินะคะ ในราศีมีนนะคะภพวินาศนะคะ จะบอกว่าการเดินหน้ามันจะเป็นเรื่องดีไหม อันนี้ต้องเตือนชาวลัคนาเมษนะคะ ว่าเรื่องของการงานคุณนะคะ อาจจะนำพามาซึ่งเรื่องของความเสียหายอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าความเดือดร้อนนะคะ ความเสียหายในเรื่องของการงานที่มันเคยชะลอตัวไป ก่อนหน้านี้มันเคยมีการเบรกเบรกไปก่อนหน้านี้นะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะกำลังเหมือนเหมือนคล้ายๆจะโดนเจ้านายโดนหน่วยเนี่ยโดนหน่วยงานทำโทษอะไรบางอย่างนะคะแล้วมีการเบรกนะคะหรือมีการชะลอตัวหลังจากนี้ไปนะคะพอดาวเสาร์เขาเดินหน้านะคะต้องกลับว่าโทษแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะกลับมาสร้างเหตุให้คุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องระวังว่าปัญหาอะไรต่างๆที่มันเคยสะสมหมักหมมนะคะหรือว่ามันเคยพักเบรกไปนะคะนะอาจจะแบบพักเบรกจากความเดือดร้อนนะคะของคุณไปเนี่ยนะคะมันอาจจะกลับมาทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจนะคะหรือทำให้คุณต้องมีเรื่องปุ๊บปั๊บมีเรื่องฉับพลันต้องจัดการนะคะหรือว่ากลับมานะคะชนิดที่เรียกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะคะบางคนนะคะอาจจะมีมุมดีอยู่บ้างเหมือนกันก็ตรงที่ดาวเสาร์อาจจะพาเรื่องงานแบบปุ๊บปั๊บลึกลับอะไรบางอย่างเข้ามานะคะบางคนจู่ๆอาจจะได้งานแบบชนิดที่เหมือนเราไม่ได้ไปสมัครเองนะคะมีคนมาสนใจโปรไฟล์เราแล้วอยู่ๆก็มาเรียกตัวเราฉับพลันกระทันหันนะคะตั้งแต่ตั้งแต่หลังวันที่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไปด้วยนะคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าจะให้อาจารย์แนะนำอะไรบางอย่างที่มันเข้ากับดาวการงานแล้วก็ดาวเสาร์ของคุณเนี่ยนะคะก็คือหลังจากนี้ไปนะคะชาวลัคนาเมษในเรื่องของการงานนะคะคุณทำอะไรแบบอย่าไปเปิดเผยกับคนอื่นมากนะคะทำไปแบบลับๆทำไปแบบส่วนตัวนะคะหรือว่าไปรับงานประเภทที่เป็นที่ปรึกษาเป็น consult นะคะทำงานที่เราช่วยผลักดันเป็น back office นะคะเป็น back support ให้คนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะจะรุ่งมากกว่านะคะจะรุ่งมากกว่างานที่คุณต้องออกหน้านะคะทำอะไรให้มันลึกลับเข้าไว้นะคะจะดีกว่านะคะสำหรับดาวที่เดินอยู่ในตำแหน่งวินาศแบบนี้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะดาวราหูยังอยู่ตำแหน่งเดิมโชคลาภมีเหมือนกันนะคะแต่อย่าไปยุ่งกับอะไรที่มันเทาๆมากจนเกินพอดีนะคะอ่าคือดาวราหูมันพาโชคลาภมาอยู่แล้วล่ะนะคะแต่ว่ามันจะมาแบบกึ่งขาวกึ่งดำมาเทาๆนะคะก็อย่าให้มันเกินขอบเขตของกฎหมายก็แล้วกันนะคะคุณยังพอมีโชคลาภได้ตลอดไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีหกเก้ากันเลยนะคะ ทีนี้นะคะการงานไปแล้วเรื่องเรื่องประจำตัวคุณไปแล้วการงานไปแล้วนะคะพอมาพอเอ่อขอมาเรื่องของการเงินกันบ้างนะขออภัยนะคะลิ้นพันกันนิดนึงเรื่องการเงินนะคะดาวประจำตัวของคุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์นะคะสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะดาวที่ตำแหน่งแบบนี้เนี่ยนะคะภพมรณะแบบนี้ดังนั้นนะคะช่วงช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยเป็นจังหวะที่ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะอาจจะมีการเงินที่รั่วไหลนะคะหรือว่ามีรายจ่ายชนิดที่คุณเหมือนแบบเป็นรายจ่ายแบบมัดมือชกนะคะหรือว่าบางทีเป็นรายจ่ายชนิดที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้ก็ได้นะคะบางคนการเงินมาตกภพแบบนี้เนี่ยนะคะคุณอาจจะมีการจ่ายเกี่ยวเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะการซื้อคอร์สนะคะการซื้อหยูกยานะหรือว่าบางคนอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับ เอ่อประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะคะคุณเก็บเงินไว้แล้วก็มาจ่ายนะคะในช่วงเวลานี้ก็ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงไปได้ด้วยเหมือนกันเนาะก็อย่าให้เกินวันที่ยี่สิบธันวาคมก็แล้วกันนะคะทีนี้พอการเงินนะคะหลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะจะยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะภพสุภะนะคะบางคนจะมีเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความก้าวหน้ามั่นคงนะคะบางคนก็จะมีเออรายจ่ายกับเรื่องของการเดินทางการจองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วที่พักนะคะแล้วก็รายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะหรือถ้าใครที่อยากที่จะเรียนต่อนะคะลงคอร์สอะไรบางอย่างนะคะก็น่าจะมีรายจ่ายตรงนี้นะคะหลังวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปเหมือนกันนะคะ บางคนก็จะมีเรื่องของรายจ่ายที่เราเหมือนอาจจะต้องแบบเตรียมเงินบางส่วนไว้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวเราได้ด้วยนะคะ การเงินประมาณนี้นะคะการงานการเงินไปแล้วสุขภาพร่างกายก็ไปแล้วนะคะอย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะต่อมาเรื่องของความรักก่อนเลยก็แล้วกันนะคะความรักนะคะดาวความรักของคุณก็เป็นดาวศุกร์เหมือนกันนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยนะคะดาวความรักนะคะคือดาวศุกร์ตกอยู่ในภพมรณะนะคะปัตตนิเป็นมรณะดังนั้นนะคะอาจจะมีเรื่องของการต้องห่างไกลกันนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีการเดินทางห่างกันนะคะเราไปเราไปที่หนึ่งแฟนเราไปที่หนึ่งนะคะหรืออาจจะห่างกันด้วยเรื่องของงานเรื่องของภาระหน้าที่อะไรต่างๆก็ได้นะคะหรือบางคนไม่ได้ห่างกันหรอกแต่แฟนอาจจะป่วยนะคะแฟนอาจจะมีปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่พอหลังวันที่ยี่สิบธันวาคมไปแล้วพอดาวปัตตนิยกเข้าสู่ราศีธนูภพสุภะแล้วเนี่ยนะคะดูว่าสถานการณ์เรื่องความรักทั้งตัวคนรักเองเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะหรือว่ากระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะน่าจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้วแหละนะคะ ต่อมานะคะดาวพุธนะคะดาวพุธของคุณเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะในภพสหัชชะแล้วก็ภพอรินะคะมันไปตกมรณะแบบนี้คุณอาจจะมีเพื่อนบางคนนะคะอ่ะห่างหายจากคุณไปนะคะเช่นเพื่อนร่วมงานลาออกเพื่อนร่วมงานเพื่อนเราไปต่างประเทศพี่ๆน้องๆเรานะคะห่างเหินกันไปนะคะแล้วก็ หลังจากวันที่หกธันวาคมไปแล้วนะคะดาวพุธก็จะยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะนะไปมาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็มองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะกับคุณระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะ หลังวันที่หกธันวาคมนะคะระวังสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในในครอบครัวเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวพุธเขาก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกันนะคะหรือบางคนนะอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเกิดขึ้นนะคะเป็นความหมายที่ย้ำกับดาวศุกร์ตรงนี้ดาวอังคารตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะดาวพฤหัสขออภัยค่ะขออีกดาวหนึ่งนะคะคือดาวอาทิตย์ก่อนเนาะดาวอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะของคุณนะคะบุตรหลานบริวารการทำสิ่งใหม่ๆนะคะช่วงต้นเดือนนะคะครึ่งเดือนแรกนะระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะคะปุตตะเป็นมรณะนะคะเราวัดระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็อุบัติเหตุนะคะที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเอาไว้หน่อยนะคะบางคนอาจจะมีลูกน้องลาออกก็ได้นะอ่าในช่วงต้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะทีนี้พอครึ่งเดือนหลังหลังนะคะหลังวันที่สิบหกธันวาคมไปแล้วดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะในภพสุภะนะปุตตาสุภะนะคะคุณอาจจะหลังจากอาการเจ็บป่วยของลูกหลานบริวารคุณอาจจะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างจากเขาขึ้นมานะคะเช่นข่าวการสอบติดนะคะการทำคะแนนได้ดีหรือการชิงทุนการไปต่างประเทศอะไรบางอย่างนะคะซึ่งคุณจะได้มาจากเนี่ยนะคะลูกหลานบริวารนะคะลูกน้องบริวารนะคะหรือว่าลูกน้องหรือว่าคนที่ทำงานแบบ under เราอะไรเรานะคะก็มองว่า น่าจะมีข่าวดีหรือว่ามียอดดีๆมีอะไรดีๆผลงานดีๆมาให้คุณเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะทีนี้นะคะอีกดาวหนึ่งซึ่งเป็นดาวใหญ่เหมือนกันนะคะดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสนะคะหลังวันที่ห้าธันวาคมไปแล้วนะคะจากตอนแรกนะคะที่ดาวพฤหัสก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเดินหน้านะคะนะเดินเสิร์ชเดินเร็วนะคะเข้าสู่ภพพันธุราศีกรกฎนะคะพอหลังวันที่ห้านะคะจะเริ่มมีการเดินถอยหลังละนะคะแล้วก็กลับเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะซึ่งเป็นภพสหัชชะของคุณนะคะอ่าเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะคะกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนสนิทกับพี่กับน้องเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีการกลับมาพูดคุยเจรจาตกลงอะไรกันบางอย่างนะคะหรือว่าบางคนนะจะรู้สึกเหมือนกับว่าการพูดการคุยตรงนี้เนี่ยบางทีมันพูดคุยกันรอบเดียวไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะมันต้องมีการพูดย้ำพูดซ้ำนะคะหรือว่ามีเรื่องของการต้องนำเอาเรื่องเก่าๆนะคะกลับมาพูดใหม่อะไรกันใหม่นะคะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ภพสุภะของคุณนะคะนะมันมีทั้งดาวอาทิตย์พุธศุกร์อังคารนะคะต่างๆนานานะคะมาลุมมาตุ้มกันมากมายเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะต้องมีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรบางอย่างในเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ อีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะดาวมฤตยูนะคะก็ดาวมฤตยูเองก็ถอยหลังอยู่ในภพกระดุมพระการเงินเหมือนกันนะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีรายได้ใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาก่อนนะคะหรือมีข่าวดีข่าวอะไรบางมาก่อนเนี่ยนะคะ ข่าวดีพวกนั้นนะคะหลังจากนี้ไปนะคะด้วยความที่ดาวมฤตยู เขาเดินพักถอยหลังเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าข่าวดีนี้มันอาจจะมีการถ่วงเวลานะคะหรือว่ามีการต้องรอคอยเวลานะคะหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะมาถึงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์เนี่ยนะคะมันอาจจะมีการเลื่อนเวลาออกไปการปรับเปลี่ยนจะมีการหน่วงเวลาเกิดขึ้นนะคะมันจะไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดแล้วนะคะอ่าบางคนนะคะอาจจะต้องกลับไปสะสางปัญหาด้านการเงินเก่าๆในอดีตที่คุณไม่คาดฝันนะคะเหมือนคุณอาจจะจำได้ว่าเอ้ยคุณจัดการตรงนี้ไปแล้วจ่ายไปแล้วอะไรไปแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ทำไมจะต้องมาคุยกันอีกอะไรกันอีกได้นะคะนะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ สุดท้ายละนะคะดาวเกตนะคะดาวเกตนะกุมลัคนาชาวชาวเมษอยู่นะคะตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะเออ มันจะเกิดขึ้นได้หลายอย่างเหมือนกันไม่จำเป็นต้องทุกอย่างนะคะดาวเกตนะคะทับลัคนาบางคนก็รู้สึกว่าช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยปกตินะคะมีความนอยมีความรู้สึกว่ามันมันวุ่นวายมันวุ่นวืออะไรในหัวนักหนาก็ไม่รู้นะคะมีแต่เรื่องเข้ามาให้คิดนะคะให้เครียดได้ตลอดนะคะแล้วก็บางทีคุณก็เหมือนคนคิดแล้วแบบคิดแล้วฟุ้งซ่านคิดแล้วแบบเหมือนพายเรือในอ่างนะคะนั่นคือประเด็นหนึ่งละนะคะ สุขภาพร่างกายคุณจะค่อนข้างรวนๆนะดาวเกตนะคะแล้วก็ป่วยแบบไม่มีที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้ได้นะคะกับอีกอย่างหนึ่งนะคะดาวเกตยังเป็นตัวแทนเรื่องของเอ่อต่างประเทศนะคะคุณอาจจะมีชาวต่างชาตินะคะมามาวอลแวร์อยู่รอบๆตัวคุณนะคะเช่นอาจจะเป็นลูกค้าใหม่เป็นคนที่มาจีบเป็นอะไรประมาณนี้นะคะอยู่รอบๆตัวนะคะ อ่ะ บางคนนะคะอาจจะมีอีกแนวแนวนึงนะคะคือแนวมูมูไปเลยนะคะก็คือดาวเกตทับลัคนาบางคนก็เซนแรงนะคะฝันแม่นนะคะเห็นอะไรที่มันไม่ควรจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะได้แบบคล้ายๆเป็นเครื่องรางของขลังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างมีคนชวนไปไหว้พระไปทำบุญเข้าสถานปฏิบัติธรรมนะคะหรือว่ามักจะไปเยี่ยมชมพวกแบบโบราณสถานบ่อยๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเหนือธรรมชาตินิดหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะขอให้คุณมีความสุขนะคะตั้งแต่นี้ไปเลยมีความสุขตั้งแต่ก่อนปีใหม่ไปเลยจนกระทั่งถึงปีหน้าเลยก็แล้วกันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย